นะคะเอาละค่ะก่อนที่เราจะมาจับรางวัลกันนะคะหารายชื่อผู้โชคดีค่ะสำหรับทั้ง สิบสอง ท่านและเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันก่อนนะคะเป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ครับก็เอ่อจริงๆเป็นอาชีพหลักของพวกเราไปอยู่แล้วนะ
นี่ โอ้โห ค่ะ
ก็ดูหุ่นแต่ละคนสูงร้อยแปดสิบกันทุกคนเลย
โอ้โหนะคะ
นะก็ดีใจครับคนอื่นต้องขอขอบคุณเลยครับ
ค่ะ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะนะครับที่ให้โอกาสพวกเรา
ค่ะ
เอ เอฟ นะฮะมาเดินแบบกันนะฮะก็ดีใจครับผมมีต้นคริสต์มาสต้อนรับลมหนาวด้วยฮะดีใจ
ดี ค่ะ ใช่แล้วค่ะโอ้โหค่ะตบมือให้กับน้องตุ้ยด้วยค่ะ นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาถามน้องว่านกันบ้างนะคะนี่
ครับ
อยู่ไหนคะเอาอยู่ด้านนี้นะคะโอ้ตายแล้วนะคะเป็นไงครับประทับใจนะศูนย์ได้เดินเล่นหรือยังต้องถามก่อนเดินเล่นหรือยัง
ไหนครับโอ้ยตายแล้วคุณ อะไรครับ
เดินเล่นหรือยังศูนย์การค้าของเรา
โอ้ยเดินบ่อยครับที่นี่ครับ
โอ้โห ประทับใจอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
ประทับใจตรงที่หนึ่งใกล้ของเยอะผมมาอะไรก็เสียทรัพย์ตลอดคือแบบว่าอยากได้อะไรก็ต้องได้อะที่เนี่ยนะครับแล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งคือผมชอบขึ้นไปนั่งชิลตรงศูนย์อาหารข้างบนนะครับแล้วก็จะมีมุมแบบให้ออกมานั่งชิลรับลมได้ผมเจ๋งมากไปบ่อยไปบ่อยข้างบน
ใกล้ นี่ ค่ะ อ๋อใช่ นี่ นะคะใครที่ยังไม่ขึ้นไปนั่งก็ขึ้นไปนั่งได้นะคะอ่ะขอตบมือให้กับน้องว่านด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
นะคะอ่ะสุดท้ายส่งท้ายกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามาฉลองครบรอบหนึ่งปีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอยากให้น้องลูกโป่งเนี่ยนะคะมาอวยพรให้หน่อยละกันค่ะสำหรับการฉลองครบรอบหนึ่งปีของศูนย์การค้าของเราค่ะ
ค่ะก็สำหรับศูนย์การค้านะคะเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะนะคะ
ค่ะ
ศูนย์การค้าดีๆนะคะไฮเทคแบบนี้นะคะลูกโป่งก็อยากจะอวยพรนะคะ ปีนี้หนึ่งขวบแล้วใช่ไหมคะ ก็อยากให้มีปีที่สองปีที่สามนะคะ ปีมีไปเป็นสิบสิบปีเลยละกันค่ะ
ค่ะ นี่อ่ะขอจะประมือด้วยค่ะนะคะคุยกันไปแล้วนะคะพอหอมปากหอมคอสักเล็กน้อยก็พอแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลกันแล้วกันค่ะทั้งหมดเนี่ยสิบสองท่านนะคะเดี๋ยวเราจะนำกล่องรายชื่อค่ะมาให้จับเนี่ยคนละหนึ่งชื่อเลยนะคะจับกันได้เลยแล้วเดี๋ยวเมย์จะอ่านทีละชื่อทีละคนนะคะเอาละค่ะนี่นะคะเดี๋ยวขอกล่องด้านหน้าเลยค่ะนี่เดี๋ยวให้จับกันนะคะคนละรายชื่อค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่ ใครก่อนดีเอ่ยเดี๋ยวด้านนี้ก่อนละกันค่ะน้องตุ้ยจับเลยค่ะนะคะอ่ะเชิญเลยค่ะ เชิญด้านนี้ก่อนนะคะเชิญด้านนี้ก่อนเชิญเชิญนะคะอ่ะจับทีเดียวเลยค่ะคนละใบนะเดี๋ยวค่อยอ่านทีเดียวนะคะเชิญเลยค่ะนะน้องพะแพงต่อเลยค่ะ อ่าน้องพัชชาค่ะต่อเลยค่ะ จับเลยนะคะคนละหนึ่งใบถือไว้ก่อนเดี๋ยวไปจะอ่านทีละคนแล้วขึ้นมารับนะคะ จับเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะนะคะด้านหลังนะคะ แหมนะคะต้องนิดนึงนะคะอ่ะนะคะ เป็นไงคะ ใช่เลยค่ะน้องแจ๊คค่ะนี่ได้คนละหนึ่งชื่อนะคะตอนนี้ค่ะรายชื่อผู้โชคดีค่ะอยู่ในมือของศิลปินของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวอ่ะ น้องปองค่ะนะคะ น้องรอนค่ะ จับเลยนะคะตอนนี้รายชื่อนะคะอยู่ในมือแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวได้เป็นชื่อใครเดี๋ยวจะออกมาสะดวกไหมเนี่ยจะออกมาสะดวกไหมคะอ๋อกระโดดขึ้นมาได้เลยนะขึ้นมาได้เลยใช่ไหมขึ้นมารับได้เลยอ่ะสุดท้ายใช่ไหมอ่ะน้องนัทค่ะแล้วก็น้องต้นค่ะจับกันมาแล้วนะคะตอนโอ้โห ตายแล้ว เนี่ยนะคะต้องมีการไหว้กันก่อนด้วย จับมาแล้วนะคะอ่ะตอนนี้จับมาแล้วนะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเรามาอ่านรายชื่อกันนะตั้งแต่ของน้องตุ้ยก่อนเลยละกันนะคะใครเป็นผู้โชคดีค่ะสามารถจะขึ้นมารับได้เลยนะคะและสำหรับผู้โชคดีค่ะที่จะได้เสื้อสวยๆค่ะจากศูนย์การค้าของเราค่ะซึ่งเป็นเสื้อฉลองครบรอบหนึ่งปีด้วยนะคะพร้อมกับลายเซ็นนะคะของศิลปินของเราค่ะท่านแรกค่ะผู้โชคดีค่ะได้ลายเซ็นของน้องตุ้ยกลับบ้านไปด้วยนะคะคุณเรวดีชาญสาครค่ะอยู่ไหมคะ ยกมือเลยค่ะยกมือค่ะคุณเรวดีชาญสาครอยู่ไหมเอ่ยอยู่ไหมคะอยู่นะคะ เอาละค่ะเชิญเลยค่ะนะคะตรงกลางรับจากมือน้องตุ้ยเลยนะคะ นี่ เอาละค่ะท่านแรกนะคะ เอาละค่ะนี่โอ้โห นะจับมือด้วยนะคะเอาละค่ะคุณจับมือด้วยค่ะ นี่นะผู้โชคดีค่ะขอบคุณมากนะคะโหนะมาด้านหน้าแล้วก็ลงด้านหลังเลยนะคะอ่ะนะสำหรับผู้โชคดีท่านต่อไปค่ะนะได้เสื้อสีสวยจากศูนย์การค้าของเราพร้อมกับลายเซ็นของน้องพะแพงด้วยนะคะ คุณเพนลิ่วเฉลิมวงศ์ค่ะ อยู่ไหมเอ่ยยกมือได้เลยค่ะคุณเพนลิ่วเฉลิมวงศ์ค่ะอยู่ไหมคะ อยู่